สำหรับ FC นะครับ บางท่านเพิ่นก็สงสัยอยู่เนาะครับว่าบอสผู้หญิงเนาะครับว่าเป็นหยังคือบ่ไปออกรายการต่างๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขออนุญาตเว้าเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีในสื่อใหญ่เนาะครับเนาะ ที่เพิ่นเอาออกมาเว้าอยู่เด้เรื่องนี้ เพราะหยังเด้ครับ มีคนเอาคอมเมนต์ต่างๆที่เว้ากันนะ เอามาเป็นประเด็นในการเว้าเรื่องราวนี้เนาะครับเนาะ ก็เลยสิเอามาเว้าตามเพิ่นนะครับเนาะ ว่าข้อความที่เพิ่นเว้าน่ะมันว่าจั่งใดนะครับ เพิ่นบอกว่าเป็นหยังบอสผู้หญิงนี่คือบ่มีโอกาสได้ไปรายการต่างๆเนาะ ทำไมสังคมเราถึงบ่คิดจะให้โอกาสได้พูดในมุมมองของเราบ้างเนาะครับ บอสผู้หญิงได้มาตอบคอมเมนต์เนี่ยครับ บอกว่าให้ไปก็บ่ไป เพราะมันเป็นเรื่องครอบครัว เงียบดีที่สุด เว้าไปก็แค่นั้น คนบ่ฮักจั่งไงเขากะบ่ฮักคือเก่านั่นล่ะ นี่คือบอสผู้หญิงนะครับ เพิ่นได้ตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ส่วนสิบ่ไปหรือสิไปน่ะ มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ที่เพิ่นให้เหตุผลไว้ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางครอบครัวเนาะครับเนาะ บางท่านก็บอกว่ามีรายการเชิญไปหลายรายการแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ไป เพิ่นบ่รับเนาะ เพิ่นบอกว่ามันเป็นเรื่องภายในนั่นล่ะ บ่มีผู้ใดไปดอก มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน อยู่เงียบๆดีกว่านะครับเนาะ เพิ่นก็เลยตอบอีกว่า ที่เว้าใส่นี่ นี่ล่ะแสดงว่าบ่แม่น FC พอมีผู้ถามนะครับว่าบ่มีผู้ใดเชิญแล้วก็บ่กล้าไปดอก ย้านคำถาม ซึ่งย้านมันจี้ตัวเจ้าของว่าจั่งซั้นเนาะครับเนาะ นี่ เรื่องนี้นะครับ ความคิดเห็นที่คนแสดงนี่ โอ้ หลายแฮงเด้ครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าเมื่อก่อนน่ะก็ความจริงอะ บอสหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับ ให้โอกาสคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับเนาะ แม่นคุยถึงสามคนก็คุยแล้ว แต่ฝ่ายบอสผู้หญิงอะเลือกที่สิเอาอยู่เฮ็ดงานนำ บ่ได้เลือกครอบครัวเนาะครับเนาะ ก็แทนที่ก็สิเว้ากันแล้วก็ยอมขอโทษกัน ก็แค่นั้นเนาะครับเนาะ คำว่าขอโทษนี่ มันบ่ได้หนักดอกครับ อยู่ที่คนเฮาสิกล้าเว้าบ่แค่นั้น บางคนมีอีโก้ คิดว่าตัวเจ้าของถูก มันก็บ่เว้าเด้ครับ คิดว่ากูสิเฮ็ดแล้ว กูบ่ยอมแน่ จั่งซี้ ที่จริงนะครับ ผมบอกเลยว่าการที่คนเฮาสิเว้ากับไผนี่ บ่แม่นว่าเว้า มื้อสองมื้อดอกครับ มันเว้าโดนกว่านั้นล่ะ ก่อนที่สิมีจิตใจไปทางเขานั่นน่ะ มันบ่แม่นว่ามื้อเดียวแล้วจิตใจไปทางเขาเลย มันบ่แม่นครับ แล้วก็การที่สิคิดว่าคุยแล้วพลังบวกนี่ ผมบ่เข้าใจนะ พลังบวกอิหยังครับ ต้องการหยัง เว้าแล้วรู้สึกดี มันแม่นขนาดนั้นเลยติครับ ครอบครัว ลูกเต้า หรือว่าจั่งซี้บ่สามารถสิเฮ็ดพลังบวกให้ได้เลยบ่ บ่มีความรู้สึกดีๆ ให้เลยบ่ ทำไมต้องไปหาคนอื่นมาเพื่อที่จะเป็นพลังบวก อันนี้คือความคิดของผมนะครับ บวก มันต้องหาแบบนั้นอย่างเดียวเลยบ่ คุยแล้วรู้สึกดีบ่ บางคนก็จะคิดว่าจั่งซั้นล่ะครับ แต่ว่าพลังบวกเฮาสามารถทำอย่างอื่นได้เด้ครับ มันจำเป็นอยู่บ่ต้องไปคุยกับผู้อื่นแล้วรู้สึกดีกว่าคนในครอบครัวตัวเอง คนที่สู้มานำกันนี่ครับ ผมสิบอกเลยว่าสู้ทุกข์สู้ยากมานี่ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อครับ สั่วสิได้มาจุดจุดนี้แล้ว มันต้องผ่านอุปสรรคมาขนาดไหนครับ การสิเฮ็ดวงดนตรีหรือว่าอิหยังหลายๆ อย่างหลายๆ แนวครับ สั่วสิมีเงินคำกำแก้วได้ขนาดนี้นี่ โอ้ คือเบิ่งนะครับ สิแบ่งกันน่ะ เป็นร้อยล้าน พี่น้องว่ามันน้อยบ่เหิงครับ คนเฮาอย่าประมาทเด้อครับ ขึ้นได้สูงสุดมันก็ลงได้คือกันครับ เบิ่งบั้งไฟโลด จุดขึ้นไปแล้วว่าแม่นสูงคักว่าสิบ่ลงล่ะ มันก็เบิดคือเก่าครับ มันก็ยังลงมาได้ เพราะถ้าคนประมาท ถ้าคนเฮ็ดแบบนี้บ่ครับ ความเสื่อมมันมีครับ เฮ็ดอิหยังก็ตามเด้อ ถ้าบ่ฮู้จักอยู่ในศีลในธรรมนี่ครับ ความเสื่อมมันสิบังเกิด แล้วเฮ็ดหยังมันสิประสบความสำเร็จบ่ครับ คิดว่าประสบความสำเร็จ ปากมันแม่นอยู่แล้วครับ แต่ใจตัวเจ้าของมันเป็นทุกข์ครับ มันอยู่ยาก เบิ่งโลดครับว่ามันอยู่ได้บ่คัน เห็นบ่คัน เมื่อมันแตกแยกไปแล้ว คนที่เคยอยู่นำกันเนี่ยพ้อหน้ากัน แม่นตอนนี้สิซังกันก็ตามเด้อ เมื่อก่อนจั่งใดมันก็ฮักกัน ถ้าบ่ซั้นบ่สามารถสิมีลูกนำกันได้ดอกครับ ถ้าบ่ฮักกันสิไปอยู่จั่งซั้นเฮ็ดหยัง คนเฮานี่ ถ้าคิดว่าสิอยู่นำไผนั่นครับ อยู่นำกัน ฮักกันน่ะ อย่าสะคิดว่ามีลูกครับ ถ้าบ่ซั้นก็ไปอย่างอื่นโลดครับ ดีกว่า ถ้ามาแบบนี้บ่ โอ้ย สงสารเด็กน้อยครับ เห็นบ่บาดนี้ เด็กน้อยเริ่มฮู้เด้บาดนี้ เริ่มโตเจ้าของก็คิดอำล่ำอำลำอยู่หั่นล่ะครับ อย่าสะว่าบ่คิดเด้อครับ ตอนนี้กำลังกูเฮ็ดผิดบ่ มันมาคิดเด้อครับ มันมาวนแล้ว ในเมื่อมันเสียไปแล้วนี่ มันเอาคืนบ่ได้แล้วครับ สิเอาหยังมาคืนล่ะครับ มันไปเรื่อยแล้วเด้ ชีวิตคนเฮามันเดินไปเรื่อยๆ ไปข้างหน้าเด้ บ่ได้เดินถอยหลังกลับมาเด้ อย่าสิคิดว่าโตเจ้าของสิเป็นสาวไปเรื่อยๆ ครับ หรือว่าเป็นหนุ่มไปเรื่อย มันเฒ่าไปเรื่อยครับ ชีวิตคนเฮานี่ บ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าครับ ชีวิตอยู่นำกันบ่โดนครับ เฮ็ดให้มันดีไปโลด สร้างมาขนาดนี้แฟนคลับ FC หลายขนาดใดกัน มีแต่คนสนับสนุน คนฮักคนแพง แล้วแฮ่งมาเกิดปัญหาเนาะ อย่างที่เห็นล่ะครับ FC มันก็แบ่งแยกกัน มันก็แตกกันครับ ต่างคนก็ต่างความคิด ความคิดบ่คือกันแน่นอนล่ะครับ อย่าสิคิดว่าตัวเจ้าของเฮ็ดแล้วมันถูกมันม่วน ขนาดคุยกันแล้ว ที่จริงมันจบตั้งแต่โดนแล้ว แต่เมื่อมันบ่จบ ก็ต้องไปเรื่อยจั่งซั้นล่ะครับ คนเฮามันได้จั่งซั้นครับ ทำอิหยังไว้ กรรมมันก็ได้แบบนั้น สุดท้าย ลูกนะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยว่า ยังบ่ทันฮู้จักหยังคักปานใด แต่ตอนนี้ก็ยังเริ่มได้รับผลกระทบแล้วครับ ยังถามพ่ออยู่ไสจั่งซี้นะ ถามหา เป็นตาเหลือโตนบ่คั่นครับ คิดเบิ่งให้ดีเด้อครับ มันบ่มีผู้ใดอยากให้ครอบครัวแตกแยกเด้อครับ เมื่อเลือกเองที่สิเอาพลังบวก นั่นล่ะครับ ผมบอกเลยพลังบวกเป็นเหตุ จนถึงความแตกแยกของครอบครัว หาทางอื่นได้ครับ พลังบวก อย่าสิคิดว่าไปบวกแบบนี้ครับ แบบนี้มันมีแต่สิเกิดปัญหา บ่แม่นว่าบวกแล้วมันดีขึ้นครับ บวกให้เลวลง อย่าทำครับ